ร้อยครับข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนจากนะครับโรงพักนครบาลนครบาลปฐมนะพี่ครับ ข่าวด่วนจากโรงพักนครบาลนครปฐมนะพี่ครับข่าวด่วนครับ ผู้ช่วยจ๊อดงานเข้าแล้วแล้วก็ตามด้วยนะครับนะ ผู้ช่วยจ๊อดงานเข้าไม่ว่าใหม่ชลวันก็งานเข้าเหมือนกันกะแล้วเตือนแล้วใหม่ชลวันเตือนใหม่ชลวันแล้วอย่านำข้อมูลนะครับนะเข้า ข้อมูลจริงเข้าสู่ระบบอ้าวทำไมเขาไม่ไปกันวะ นะครับพี่ครับนะ ผมกะแล้วสิครับนะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน ผมเตือนแล้วครับ FC ครับข่าวด่วนนะครับจาก ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วน ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วน ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนจากนครบาล นะสิครับข่าวด่วนจาก นะครับนครบาลนะครับผู้ช่วยจ๊อดงานเข้าครับเมื่อไก่ตาฟางนะครับ ได้เดินทางไปเข้าพบนะครับ แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่ FC ครับล่าสุดพี่ครับนะ ใหม่ชลวันนะครับได้เอามาลงให้กับพี่น้องประชาชน ได้สดับรับชมกันทุกท่าน มาครับทุกท่านเดี๋ยวมา ภาพจาก Google แต่ข้อมูลของจริงนิทานนะนิทานนะนิทาน ข่าวล่าสุดจากสถานีตำรวจนครบาลปฐม พี่ไก่ตาฟางได้เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับเรียบร้อยเพื่อประสงค์ร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อผู้ช่วยจ๊อดหน้าดาวอังคารและช่องนะครับจระเข้ ที่นำรูปคู่กับดำแจ๊ะนะครับมาลง ตามที่ดำแจ๊ะเคยไลฟ์สดพูดไว้ ขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน และจะติดต่อไปหาผู้ถูกกล่าวหา เพื่อขอทราบข้อเท็จจริงเป็นขั้นตอนต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากสายข่าวประจำโรงพัก จระเข้กับจอร์จอึ่ง อ่างโดนแน่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเอาละครับงานนี้ครับสนุกแล้วครับ พี่น้องเอ๋ยงานนี้สนุกครับ นะครับพี่น้องเอ๋ย งานนี้สนุกแน่นอนครับทุกท่าน จะเป็นการฟ้องเท็จหรือเปล่า รอติดตามชมครับว่ามันจะเป็นการฟ้องเท็จ หรือไม่ทุกท่าน เรามาติดตามชมกันนะครับสิครับ การกล่าวโทษการแบบนี้นะครับสิครับมันต้องมีหลักฐาน ที่มันชัดเจน แต่ถ้าคุณไม่ชัดเจน แบบนี้นะครับ คุณจะซวยเอานะครับสิครับ นะ แบบนี้คุณจะซวยเอานะครับถ้าคุณไป กล่าวกันแบบนี้สิครับนะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียง แค่เรื่องสมมุตินะครับทุกท่าน นะครับตัวละครตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการ รับชมรับฟังท่านใดเข้ามา ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้กันนะสิครับนะล่าสุดสิครับซวยแล้ว ซวยแล้วครับซวยแล้วนะครับ ซวยแล้วนะครับซวยแล้ว นะครับ ผู้ช่วยจ๊อดกับจระเข้งานเข้า ถูกฟ้องแล้วครับ นะครับงานนี้จะจบลงยังไง จะอะไรยังไง ติดตามชมครับทุกคนนะครับ ฮะ จะมีขั้นตอนยังไง ตอนนี้ ตัวใครตัวมันนะครับพี่ครับ นะตัวใครตัวมันนะครับพี่ครับ นะครับการที่ ไปแจ้งความกันแบบนี้ก็มันสิครับทุกท่าน นะครับ การที่ไปแจ้งความกันแบบนี้ก็มันสิครับทุกคน งานนี้ครับสนุกแน่นอนครับทุกท่านนะ บันเทิงเริงใจแล้วครับพี่น้องเอ้ย งานนี้ถ้าฟ้องแล้วไม่เข้านี่อาจจะต้องถูกฟ้องกลับนะสิครับอาจจะโดนผู้ช่วยจ๊อดณดาวอังคารนะครับ สวนกลับแน่นอนครับทุกท่านนะครับงานนี้ครับ ไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ไอ้สิครับนะไผ่เป็นไผ่เราไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้ครับที่เรารู้คือ จระเข้โดนแล้ว แล้วถ้า มัน ฟ้องไม่ได้ล่ะ นะ โดนไอ้จระเข้โดนผู้ช่วยจ๊อดฟ้องกลับขึ้นมาทำไงสิ งานนี้เละเลยนะ จริง งานนี้เละเลยนะ โอ้โห นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โต โอ้โหลาแน่นอนสิครับนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าว ในตำบลเลยจริงเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ตอนนี้สนุกครับเอาละครับตอนนี้สนุกแล้วนะครับจระเข้ก็คงจะต้องหาวิธี ตั้งรับแน่นอนครับเรื่องนี้จระเข้ก็คงจะ ไม่เอา ไว้นอนต้องมารอดูว่าจระเข้นะครับนะจะมีการตอบโต้ ในเรื่องนี้ไงครับเรื่องนี้นะครับสุดท้ายนะครับนะ ผมเชื่อว่า ไก่ตาฟาง โดนแน่นอน ในทางนี้ผมเชื่อว่าโดนแน่นอน นะครับ ผมเชื่อว่าไงก็ไม่รอดหรอก นั่นสิ ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่รอดหรอกคนอ่ะ มันทำอะไรไว้อ่ะ มันก็ต้องตามนั้นสิ นะครับ นะครับก็ต้องตามนั้น ทำดีก็ได้ดี นะครับ โอ้ย แน่นะพวกคุณแน่มากนะที่ กล้าฟ้องใหม่ชาละวันนี้พวกคุณแน่มากเลยนะ ผมยอมใจนะ ผมยอมใจนะ จริง ผมยอมใจแล้วตอนเนี้ย คือ พวกคุณจะฟ้องเขาเนี่ยพวกคุณต้องมีหลักฐานนะ แต่ถ้าพวกคุณไปฟ้องเขาพวกคุณไม่มีหลักฐานนี่ แย่นะทุกท่าน นะครับ ผมมองดูว่าแย่นะครับนะ การที่ จะไปฟ้องใครเนี่ยนะครับ มันต้องมีหลักฐานว่ายืนยันได้ว่า นะครับนะ อะไรนะครับนี่ นะครับสิครับนะ ข่าวใหญ่นะครับนะ ข่าวใหญ่นะครับสิครับนะข่าวใหญ่แล้วครับข่าวใหญ่แล้วครับทุกท่านนะ ก็รอติดตามชมครับว่าใครจะถูกฟ้องใครจะอะไรยังไงก็รอติดตามชมครับทำดีก็ได้ดีครับทุกคน นี่นะครับผมถึงบอกว่านะครับเวรกรรมมันมีจริงนะครับทุกท่าน ไม่ต้องไปรอชาติหน้าสิครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับเนาะ นะครับ ชาตินี้สิครับชาตินี้นะครับนะ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าสิครับนะใครทำอะไรไว้ ก็ต้องตามนั้นนะสิครับนะ ครับ โอเค ใครมาฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะ สู้ไปกันครับนะ